วันนี้นะคะเอาใจสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อ่า
เล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เล่นต่อเนื่อง ถีบขากลับไปแล้วก็ return กลับมายืนปึ๊บ ยืน squat
squat ก่อนแล้วค่อยยืน
แล้วยืนตรง
squat ก่อนแล้วค่อย step back
มา squat แล้วยืนตรงใช่ไหม
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับเราสองคนนะคะในรายการ
สวัสดีค่ะ ฟิตค่ะ
แคทค่ะ
เนยค่ะ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ และก็ไปทำ activity ที่สนุกๆกันด้วย ซึ่งวันนี้นะคะแคทและเนยเนี่ยต้องบอกเลยว่าเอาใจดีกว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อ่าใช่
ใช่ เพราะว่าสมัยนี้นะต้องบอกว่าทุกคนอะเวลาเร่งรีบกันมาก บางคนบอกเฮ้ยฉันอยากออกกำลังกายนะ แต่ว่าฉันเนี่ยไม่มีเวลาเลย
มีเวลาน้อย
ใช่ วันนี้ก็เลยอยากให้พี่อาร์ตเนี่ยมาแนะนำหน่อยว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเนี่ย เราจะมีท่าออกกำลังกายแบบไหนบ้าง ที่แบบ
ค่ะ
ทำภายในเวลาที่มันเร่งรีบจริงๆ
ได้ burn ได้ทุกอย่าง
ใช่อะยังไงขอเชิญพี่อาร์ตเข้ามาเลยดีกว่าค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่
ค่
ับ
อาร์ต
น้องแคทน้องเนยสวัสดีครับ
ะ ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าคือเดี๋ยวนี้คนอ่ะมีเวลาออกกำลังกายน้อยลง ก็เลยอยากให้พี่อาร์ตช่วยแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่า จะออกกำลังกายแบบไหนได้บ้างที่ใช้เวลาน้อยที่สุด แต่ว่าได้ประโยชน์
ก็อันนี้จะเป็นแนะนำคือให้พยายามเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เล่นต่อเนื่อง
ค่ะ
เป็นชุด
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็น1ท่า2ท่า3ท่ารวมกันเรียกเป็น 1ชุด
รวมกัน ค่ะ
แต่เราจะไม่ใช้จำนวนครั้งเป็นหลักเราจะใช้เวลา
ค่ะ
ใช้เวลา
เช่น
เวลา
ท่าแรกเราใช้30วิท่า2 30วิท่า3
ค่ะ
30วิ
ค่ะ
แล้วรวมกัน1รอบเนี่ยเรียกเป็น1ชุด อ๋อ
ใช้เวลาฟิกเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค จะมีท่าอะไรบ้างนะคะ เราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะเล่นกันกี่ท่าคะพี่อาร์ต
สามท่าครับ
สามท่า
เราจะเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เป็น
ค่ะ
ส่วนล่างของร่างกายก็
ส่วน
ค่ะ
คือต้นขา
ล่าง
ต้นขา
ต้นขาเป็นหลักของวันนี้
ค่ะ
นะครับท่าแรกก็จะเป็น squat แล้วก็เป็น squat lunge เป็น step back แล้วท่าที่2ก็เป็น forward lunge พร้อมกับ
ค่ะ
side jump แล้วก็ return กลับมา
ค่ะ
ส่วนท่าที่ 3 ก็เป็น squat jump ธรรมดาปกติเลย
พอจำธรรมดาปกติเลยอ่ะ
ใช่
มาอธิบายทีละท่ากันเลยดีกว่าค่ะเริ่มที่ท่าแรกกันเลยดีกว่าค่ะพี่อาร์ต
โอเคท่าแรกขออนุญาตน้องแคทอยู่ตรงกลางหน่อยแล้วก็นอนขึ้นหน้าหน่อยปุ๊บเราจะเริ่มจาก
ได้ค่ะ
squat ปกติ
ค่ะ
เพราะปกติ
ย่อลงไปย่อเลยย่อ
ขาประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับปุ๊บ
ค่ะ
ขึ้นมาพอเราย่อค้างไว้ก่อนย่อ squat ค้างไว้ก่อนพร้อมกับ
ค่ะ
อย่างนี้คือหนึ่ง step
ค่ะ
ค่ะ
squat แล้วก็ต่อด้วย squat lunge เป็น step back ถอยลงไป no
ถอยตรงเลยใช่ไหมคะ
ถอยตรงเลยแล้ว drop
อ๋อ
อ่า
lunge แล้วกลับมา squat แล้วก็ยืนตรง
อ๋อโอ้
แล้วก็ลงมาเป็น squat หนึ่งรอบ
อันนี้มันเหมือนสองท่ารวดเลยนะคะ
แล้ว ก็ต่อ
อันนี้นับเป็นสองท่าหรือหนึ่งท่า
อันนี้นะเป็นหนึ่งท่า
อันนี้คือนับเป็นหนึ่งท่านะคุณผู้ชม
อ๋อนี่คือหนึ่งท่า
ท่าที่สอง
ค่ะ
เป็น forward squat lunge
ค่ะ
ขอเป็นขาซ้ายอยู่เดินไปข้างหน้าครับก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าปุ๊บ
ขาซ้ายนะคะ ค่ะ
ย่อลง ใช้ขาข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ถีบขากลับไปแล้วก็ return กลับมายืนปึ๊บ
เดี๋ยว
ไม่ควรยืนใกล้เลยอ่ะ
ท่านแรกเมื่อกี้ที่เสียการทรงตัวมาก คือแต่ว่าไม่เห็นนะเมื่อกี้คือไม่เห็น
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเออ
โอเคก็คือเป็น forward lunge เหมือนเดิม
เอาใหม่ ค่ะก็คืออย่างนี้
นิ่งแล้วก็โดดเป็น side jump แล้วก็
ข้าง
return แล้วกลับมา
นี้
ใช่
ทรงตัวได้แล้วนะ
อ่ะมันก็เท่ากับเหยียบสามครั้งคือไปข้างหน้าข้าง
แล้วก็กลับมายืนตรง
ตึ๊ดตึ๊
สองสามกลับมา
ดตึ๊ดกลับ
ๆอ่
ที่เดิม
อย่างนี้เลย
า
ท่าที่สาม
นี่ค่ะ ค่ะสามแล้ว
เป็น squat แต่ว่าเราให้จำ
ค่ะ
ขอแค่เท้าบนพื้นนิดนึงก็โอเคแล้วครับแล้วลง
ค่ะ
นี้
กระโดด
ขึ้นมากระโดด
ใช่
ถูกไหมเราทำถูกปะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติใครมีปัญหาในเรื่องของหัวเข่า
ก็ไม่ต้องกระโดดก็ได้ครับแค่ย่อแล้วเขย่ง
ค่ะ ย่อแล้วก็เขย่งขึ้นแบบนี้เลยอันนี้ก็จะ
ขย่งอ่า
save ของไม่ดี
อันนี้คือสามท่าแต่เหมือนได้ทำห้าหกท่ายังไงก็ไม่รู้
สามท่า เอาดีๆก็คือจริง
ใช่ไหมเพราะว่ามันเหมือนแบบท่าหนึ่งก็เหมือนทำสองท่าไปในตัว
อืม
แล้วอันนี้เป็นท่าที่แนะนำเป็นเหมือน
ใช่ไหมคะ
combo ชุด
อ่
ค่ะ
เพราะว่าเราเวลาน้อย
า
อืม
เราจะทำรวบไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นบางคนอาจจะนับเป็นจำนวนเลขคู่
ค่ะ
เลขคี่อะไรก็ว่ากันไปว่าแต่ละท่าหรือบางคนก็คือจะใช้เป็นเวลา
ค่ะ
บางคนอาจจะใช้ท่าหนึ่ง20 วิ 30 วิ
อืม
1 นาที
ค่ะ
แล้วก็ครบ3ท่าก็จะเป็น3นาทีถ้าเกิดใช้1นาทีนะ
อ่า
ใน3ท่านี้คือ3นาทีแล้วเราทำวนอ่ะ3รอบ
แล้วพอทำครบแล้วหนึ่งรอบอย่างเงี้ยเขาต้องพักกี่วินาทีถึงจะเริ่มเซตที่สองต่อได้
ก็แนะนำ
กี่วิ
พักแค่30วิไม่เกิน
พักแค่ 30 วิ
พอเราต้องการความเราต้องการแบบสร้างความแข็งแรงของหัวใจก็จะพักน้อยนิดนึง
อืม ค่ะ
อย่างนี้ก็เหมือนแบบ
อืม
cardio กับ weight ไปในตัวเลยหรือเปล่าเพราะว่ามัน
ได้ cardio เล็กๆใช่ไหมคะ
เป็น cardio ไปในตัวเพราะเราทำต่อเนื่องเราพัก30วิปุ๊บแล้วเราทำต่อ
ใช่ไหมเพราะว่ามันจะต้องเหนื่อยมากแล้วเราพักน้อยอ่ะเออ
อืม
ใช่
ซึ่งวันนี้ที่เราสองคนจะเล่นกันเนี่ยก็คือเป็นแบบไหนดีพี่อาร์ต
จริงๆมันเป็น body weight
ค่ะ
ที่เน้นการ burn ไขมัน
อืม
ไปจะไปทาง cardio 30 วิขึ้นไปต่อท่าแนะนำ
ขึ้นไปเขาใช้คำว่าขึ้นไป
ขึ้นไป แต่เราเป็นผู้หญิงบอบบางเราใช้แค่30วิก็พอค่ะคุณผู้ชม น้องเนยยังไม่ได้ลองท่าเลย
อ่ะได้ จะได้ทำไม่ถูก
เออ ใช่
อ่ะท่าแรกเนี่ยนะคะ
ท่าแรกก็คือ
เดี๋ยวขอน้องเนยมาตรงกลาง
ค่ะตรงกลาง
ตรงกลางเลย
สักนิดนึง กลางขาระดับหัวไหล่ปกติปลายเท้าชี้ตรง
ค่ะ
squat ปกติลงไปครับ
คอส
ย่อตัว
ลงไป
ค้างไว้คือย่อแล้วก็ step back ขาลงไปข้างหนึ่ง
แล้วเราต้องยืด
squat แล้วก็มันจะเด้งตัวขึ้นมานิดนึงตรงกลับมา
อ๋อ
squat แล้วยืนตรง ยืนตรงก่อน ยืนตรงก่อน
อันนี้คือเมื่อกี้ไม่ถูกคือเมื่อกี้ไม่ถูกต้องทำใหม่ต้องทำใหม่
ครับ เมื่อกี้มันข้ามท่ามา
คำท่าเรารีบไงเรารีบไงลูก
เอาใหม่ squat ใหม่
สู้ตายค่ะอ่ะเอาใหม่
squat ใหม่
ค่ะ
อ่ะลง
ปึ๊บแล้วก็
ลง
step back
ขึ้นก่อนใช่ไหมคะ
นิดนึงขึ้นมานิดนึงอะไรนี่แล้ว
ขึ้นนิดนึง
อ่า
กลับมายืน squat
squat ก่อนแล้วค่อยยืน
แล้วยืนตรง
อ่า
แล้วก็ squat อีกรอบหนึ่ง
squat ก่อนแล้วค่อย step back
มา squat แล้วยืนตรงใช่ไหม
เดี๋ยวนะเนย
แล้วกลับมา squat อีกรอบหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างเลยอาจจะงงดูนะก็คือ squat step back
squat
squat แล้วก็ขึ้นเข้าใจยัง
ยืน
เมื่อกี้เนยไม่ทำอย่างนั้นหรอ
ใช่
จริงๆอ่ะคิดว่าตัวเองทำอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่
ค่ะ
อ่ะ
step back
แล้ว
แล้วก็ squat
ก็ squat อีกที
ใช่แล้วก็ยืน
แล้วกลับมายืนตรงยืนก่อนยืนตรง
ก่อนแล้วก็ squat ลง
แล้วก็ squat squat ก่อน squat ปกติ
squat
ขึ้นแล้วก็ step back เดี๋ยวทำไมทำขาเดิมล่ะ
ไม่เข้าใจ squat
step back
แต่ back
squat แล้วก็ยืน
squat แล้วก็ยืน
ใช่แล้วก็ squat
แล้วก็ squat
อ๋อมันเท่ากับ
เข้าใจยัง
squat สองครั้ง
เออต่อหนึ่งท่าเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
ต่อไปเป็น forward หลัง
ค่ะ
เอาขาข้างขวาที่ถนัดก็ได้ก้าวมาข้างหน้า
กลับมาข้างหน้า
ข้างขวา ที่ขวาข้างขวา
ข้างขวา
ข้างนี้ไง
อ๋อโอเค
ได้
ให้หนูเถอะ
ให้หนูเถอะ
แล้วก็ย่อตัวลงไป drop เข่าลงไปย่อลงไป
ย่อตัวลงมา ย่อปกติ
พร้อมพร้อมกับพอเราย่อใช่ไหมครับแล้วเราก็ถีบ
ค่ะ
กลับ
ขึ้นแล้วก็ตรงแล้วก็กลับมา
ประมาณนี้
ยืนอันนี้ถูก
แล้วก็
อันนี้เข่าล้ำ
นั่นแหละ
เข่าล้ำ
drop ลงตรงๆ
ตอบตรง
แล้วก็โดดไปมา
โฟกัสนะคะคุณผู้ชมอย่าให้เข่าอ่ะเกินปลายเท้าใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ใช่ก็คือไม่ต้องรีบลงคือพอเราก้าวใช่ไหมครับเรา drop
ค่ะ
จังหวะเนี้ยถ้าเกิดเราไปอย่างเงี้ยเรารีบลงก็เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เรานิ่ง
ก้าวก่อน
drop
เรา
แล้วค่อยๆ
ตรง
drop
drop ลง
ใช่เหยียบให้นิ่งแล้วก็ drop
ๆค่ะ
มันจะเป็น step ของมันช้าๆเพราะยังไงเราใช้เวลาจับไปเรื่อย
อืม ค่ะ
ค่อยๆทำก็ได้ใช่ไหมคะน้อง
ๆใช่ครับ
อืมอ่ะท่าที่สาม
ท่าที่สาม
เป็น squat jump
squat jump
คอจัม
squat ลงไปย่อตัวพร้อมกับกระโดด หายใจเข้าย่อตัว ปึ๊บหายใจออกกระโดด
อ่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกจ้ะ
ไม่ต้องเกร็งครับตอนกระโดด
เหมือนแบบไม่มั่นใจ
ประมาณ
ใช่แต่ถ้าไม่ถนัดก็เปลี่ยนเป็นเขย่งก็ได้
แต่ถ้าไม่ถนัดก็ขยิบ
อ๋อขย่งก็คือ
เหมือนกัน
ลดลง ใช่แล้ว
โอเค
อันนี้เป็น option เสริม
ดีกว่าเยอะเลย
อันนี้ก็จะเบากว่าเพราะว่าไม่ต้องกระโดด
อ่า โอเคค่ะ
พี่อาร์ตคะและการทำ combo set แบบเนี้ยข้อควรระวังที่คุณผู้ชมทางบ้านเขาควรระวังอ่ะคือควรระวังอะไรบ้างคะ
จริงๆข้อควรระวังก็ทั่วๆไปเลยครับเซตท่าให้ถูกต้องจะได้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บไม่ต้องรีบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่ต้องรีบเพราะเรากำหนดด้วยเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เราจะรู้ว่าโอเคถ้าเราทำครบ
ค่ะ
เซตของมันเนี่ยมันจะอยู่ภายใน10 นาทีต่อไปเรื่อยๆเน้นท่าให้ถูกก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเราแข็งแรงครับมันก็จะทำได้เร็วจำนวนครั้งในเวลาก็จะมากขึ้น
ค่ะอ่ะเรียนรู้ทฤษฎีแน่แล้วนะ
เรียกว่าเรียนรู้จนเหนื่อยเลยค่ะตอนเนี้ยเหนื่อยมาก
จำได้แล้วใช่ไหม
เหมือนทำไปแล้วอะตอนเนี้ย
ยังไม่ได้ทำเลยอันนั้นคือเบาๆ
จะไม่ได้ทำใช่ไหม แต่เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจทฤษฎีแล้ว
อืมโอเคงั้นเราสองคนนะคะจะลุยปฏิบัติจริงกันแล้วค่ะคุณผู้ชมจะเป็นยังไงไปลุยพร้อมกันเลยค่ะ โอ้โห ถือว่าเป็น 10 นาทีที่คุ้มค่ามากเลยค่ะพี่อาร์ต
10 นาทีนี่คือเมื่อกี้เราเลือก1 นาทีเลยใช่ไหมต่อท่า
ใช่ คุ้มค่า ก็แบบว่าคุณผู้ชมจะได้เอาไปใช้ไงสำหรับใครที่ไม่มีเวลาว่างจริงๆ
ใช่
ใครบอกว่า 10 นาทีไม่มีประโยชน์ไม่จริงเลยใช่ไหมคะพี่อาร์ต
จริงๆออกกำลังกายทุกครั้งมันก็มีประโยชน์หมดแหละครับ
ค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะคะสำหรับท่าที่เราให้ไปวันนี้
ใช่
ใครที่คิดว่าแบบเฮ้ยอันไหนเบาเกินไปก็สามารถเพิ่มเวลาได้ใช่ไหมคะพี่อาร์ต
ก็จะเป็นเพิ่มเวลาถ้า มันหนักไปเราก็แค่ซอยเวลา
ค่ะ
ลงมาเริ่มที่ท่า10
ค่ะ
วิแต่ว่าทำไปเรื่อยๆให้ครบ10 นาที
ค่ะ
ประมาณนั้น
ก็ค่อยๆทำก็ได้เนาะ
อืม
ใช่ใช่ครับ
คือจริงๆแบบว่าเริ่มเล่นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องหักโหมมากเพราะคิดว่า
ใช่
พอมันเหนื่อยเหมือนกันนะ10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะหายใจไม่ทัน
ค่ะ อ่ะจริงเหมือนเนย
เพราะว่าเป็น <laughs> คือตอนนี้ก็ยังเป็นเพราะว่าหายใจไม่ทันอะไรเงี้ยจริงๆก็ต้องค่อยๆเล่น
อืม
ก็
ค่อยๆเล่นค่อยๆปรับไป
จะเป็นแนะนำคือเล่นต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ต้องรีบโฟกัสท่าให้ถูกต้องเพื่อลดการบาดเจ็บแล้วก็ได้กล้ามเนื้อที่เราต้องการถูกต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
เนาะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ขอขอบคุณพี่อาร์ตมากๆเลยนะคะ ที่มาให้คำแนะนำค่ะ ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของเราสองคนลงแล้วค่ะสำหรับ EP หน้านะคะ เราสองคนเนี่ยจะพาไปออกกำลังกายท่าไหนหรือทำ activity อะไรเนี่ย ติดตามเราสองคนได้ในรายการ Fit ค่ะทางช่อง
ฟิตค่ะ
RUSH Story
ผ่านกล่อง 3BB GIGATV ที่
ที่นี่ที่เดียวค่ะ
นี่ที่เดียวค่ะ